สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราสินีสิงห์สุวรรณค่ะ กลับมาพบเจอกันนะคะ ทาง RMUTP LIVE เราผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ รายการ 10 นาทีคดีดังนะคะ เป็นรายการที่รวบรวมคดีดังๆทั่วทุกมุมโลก มาฝากให้ทุกท่านได้ติดตามรับฟังกันสำหรับวันนี้นะคะฝนนำเรื่องราวคดีความที่เกิดขึ้นในปี 2559 ณ ประเทศญี่ปุ่นค่ะในช่วงปีนั้นนะคะ วันที่ 26 กรกฎาคม มีชายคนหนึ่งที่เขาทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลคนพิการภายในบ้านพัก ได้ก่อเหตุสะเทือนขวัญค่ะ เขาได้ฆ่าผู้พิการอย่างบ้าคลั่งไปกว่า 19 ศพด้วยกัน โดยเขานั้นอ้างว่าเขาทำเพื่อโลกนั่นเอง คนร้ายที่ก่อคดีนี้นะคะ มีชื่อว่าชาโตชิ อุเอมัตสึ เขาเป็นชายอายุ 26 ปีเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ดูแลคนพิการที่บ้านพักคนพิการ โดยในวันที่เกิดเหตุนะคะ นายชาโตชิเองเนี่ย เขาเข้ามอบตัวด้วยตนเองและสารภาพว่า เขาถูกไล่ออกมา จึงมีความคับแค้นกับบ้านพักคนพิการ เขาอยากให้คนพิการนั้นหมดไปจากโลกนี้ โดยตอนที่เขาก่อเหตุนะคะ นายชาโตชิค่ะได้ใช้ค้อนทุบกระจกหน้าต่าง แล้วก็แอบลอบเข้าไปหลังจากนั้นก็ใช้มีดไล่แทงคนในบ้านพัก แถมยังไปมัดเจ้าหน้าที่เอาไว้นะคะ ห้ามขยับเขยื้อนหรือห้ามหนีไปไหน และตัวเขานั้นก็ขโมยกุญแจไป ไล่เปิดห้องทีละห้อง และแทงคนอื่นอย่างบ้าคลั่ง โดยเหตุการณ์นี้ค่ะมีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น 19 คน มีอายุตั้งแต่ 19 ถึง 70 ปี เป็นชาย 9 คน หญิง 10 คนและในที่เกิดเหตุก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บกว่า 26 ราย เป็นชาย 21 คนนะคะ หญิง 5 คน หนึ่งในจำนวนนี้เนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสสูงถึง 13 คน โดยผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ ก็มีแผลฉกรรจ์ไม่ว่าจะเป็นถูกมีดฟันที่คอ หน้าอก และข้อมือหลายแห่ง อย่างที่บอกก็ว่าตัวคนร้ายนั้นเข้ามอบตัวเขาพูดด้วยนะคะว่าผมมีจุดประสงค์ที่อยากให้คนพิการหนักๆที่ต้องใช้ชีวิตในสังคมอย่างยากลำบาก สามารถเลือกที่จะตายได้อย่างสงบ โดยได้รับความยินยอมจากผู้ดูแล ย้อนกลับไปค่ะในวันที่ 26 กรกฎาคม 2559 นะคะ ณ ศูนย์ดูแลผู้พิการแห่งหนึ่งในจังหวัดคานางาวะของญี่ปุ่นช่วงกลางดึกนะคะ มีชายวัย 26 ปี นั่นก็คือนายชาโตชิ อุเอมัตสึเนี่ยแหละค่ะ เข้าไปก่อเหตุในวันนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถพยาบาล รถตำรวจ รวมไปถึงรถดับเพลิงหลายคัน ต่างรุดเข้าไปยังพื้นที่เกิดเหตุนั่นก็คือศูนย์ดูแลคนพิการ ที่มีชื่อว่าซึคุอิยามายุริเอ็น โดยศูนย์ดูแลผู้พิการแห่งนี้นะคะ เป็นอาคารชั้นเดียว ตั้งอยู่ริมเนินเขาในเมืองชางามิฮาระ ซึ่งอยู่ทางตะวันตกของกรุงโตเกียว โฆษกสำนักงานดับเพลิงระบุว่า ณ พื้นที่เกิดเหตุในวันนั้นนะคะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 25 คน อาการสาหัส 20 คน ซึ่งเหตุโจมตีครั้งนี้ค่ะ ถือเป็นการสังหารหมู่ครั้งเลวร้ายอันดับต้นๆ ในประวัติศาสตร์ยุคหลังสงครามของแดนอาทิตย์อุทัย ภายหลังจากเหตุการณ์สงบลงนะคะ แพทย์ยืนยันการเสียชีวิตของเหยื่อมีทั้งสิ้น 19 คน โฆษกเองก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง AFP ในขณะนั้น รวมไปถึงสำนักข่าวเกียวโตนะคะ ก็มีการเปิดเผยว่าคนร้ายนั่นก็คือนายชาโตชิ อุเอมัตสึ ซึ่งถูกตำรวจควบคุมตัวได้แล้วในขณะนั้น ตำรวจได้รับแจ้งเหตุนะคะ เมื่อเวลาประมาณสัก 2:30 น.ซึ่งถ้าตามเวลาไทยก็ประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะคะว่ามีชายคนหนึ่งบุกเข้าไปถือมีดในมือนะคะ แล้วก็บุกเข้าไปในศูนย์ดูแลคนพิการ สถานีโทรทัศน์ NHK ก็รายงานค่ะว่าชายคนนี้ได้มีการทุบกระจกอาคารแตก ก่อนจะบุกเข้าไปใช้มีดแทงผู้คนที่อยู่ภายใน ตำรวจพกมีดหลายเล่มนะคะในกระเป๋าของคนร้าย ซึ่งบางเล่มก็เปื้อนไปด้วยเลือด มือมีดรายนี้นะคะ ตัดสินใจเข้ามอบตัวกับตำรวจในเวลาประมาณสัก 3 นาฬิกา ขณะที่เข้าเช้าของวันที่ 26 นั่นเอง เจ้าหน้าที่ก็ได้นำเทปสีเหลืองนะคะ ที่มีข้อความห้ามเข้าเนี่ยมาปิดล้อมบริเวณพื้นที่รอบๆศูนย์คนพิการ จริงๆแล้วค่ะ ประเทศญี่ปุ่นนั้นถือว่ามีสถิติอาชญากรรมต่ำเป็นอันดับต้นๆในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว และกรณีที่มีคนถืออาวุธไล่ทำร้ายประชาชนก็ไม่ได้เกิดขึ้นอยู่บ่อยนักค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ พฤติกรรมความรุนแรงเช่นนี้ มันเริ่มก่อตัวขึ้นในระยะหลังๆ ทั้งแบบที่ไม่ได้ตระเตรียมไว้ก่อน แล้วก็มีรูปแบบที่มีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้า ซึ่งหากย้อนกลับไปนะคะในปี 2001 ค่ะ ก็ได้เกิดเหตุไล่แทงเด็กนักเรียนประถมนะคะที่เมืองโอซาก้าในครั้งนั้นเนี่ยเสียชีวิต 8 ราย ต่อมาในปี 2008 ก็มีชายคนหนึ่งค่ะ ขับรถบรรทุกพุ่งใส่นักช็อปในย่านอากิฮาบาระในกรุงโตเกียวนะคะ ก่อนที่จะลงมาใช้มีดแทงคนที่เดินผ่านไปผ่านมา จนทำให้เหตุการณ์ในครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิต 7 ราย บาดเจ็บอีก 10 รายด้วยกัน จริงๆแล้วคดีของนายชาโตชินะคะ เขาได้มีการคิดแผนการเอาไว้ล่วงหน้านานพอสมควร เนื่องมาจากว่าตัวเขานั้นได้เขียนจดหมายนะคะ ถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศเอาไว้ โดยการจ่ายหน้าซองของจดหมายก็คือส่งถึงประธานสภาค่ะ และตัวของคนร้ายเองเนี่ยก็ได้บอกแผนการทุกอย่างไว้ในจดหมาย มือมีดที่บุกไล่แทงผู้พิการในญี่ปุ่นจนเสียชีวิต 19 คนนะคะ อย่างนายชาโตชิเนี่ยได้เขียนจดหมายถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรของญี่ปุ่น โดยเขาระบุถึงแผนการสังหารผู้พิการอย่างละเอียด ก่อนที่เขาจะก่อเหตุสังหารโหดล่วงหน้ายาวนานถึง 5 เดือนด้วยกัน โดยนายชาโตชิ อุอามัสึวัย 26 ปี ผู้ก่อเหตุบุกโจมตีสถานคนพิการนะคะ ก็ได้เขียนเอาไว้ว่าตัวเขานั้นต้องการที่จะฆ่าคนพิการ แต่ว่าไม่มีใครคิดว่าฆาตกรโหดรายนี้จะลงมือตามโน้ตที่เขาได้เขียนจดหมายไว้จริงๆ โดยเนื้อความของจดหมายนะคะ ระบุเอาไว้ว่า เรียนท่านทาดาโมริ โอชิมะ ประธานสภาผู้แทนราษฎร ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่อ่านจดหมายฉบับนี้ ผมสามารถกำจัดคนพิการ 470 คนได้ ผมทราบดีว่าแนวคิดนี้วิปริต แต่เมื่อคิดถึงใบหน้าอันเหน็ดเหนื่อยของบรรดาผู้อภิบาล และสายตาเศร้าหมองของคนที่ทำงานในสถานดูแลแล้ว ผมไม่อาจควบคุมตัวเองได้ จึงตัดสินใจลงมือปฏิบัติการเพื่อประโยชน์แก่ญี่ปุ่นและโลก เหตุผลของผมก็คือการทำเช่นนี้สามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจโลกได้ และป้องกันสงครามโลกครั้งที่ 3 ได้ ผมเห็นว่าผู้พิการควรจะถูกทำการุณฆาตได้โดยความยินยอมของผู้อภิบาล เมื่อพวกเขาไม่สามารถทำงานบ้าน หรือร่วมกิจกรรมทางสังคมได้ ผมไม่เห็นว่าจะมีคำตอบใดสำหรับการดำเนินชีวิตของบรรดาผู้พิการต่างๆ เพราะพวกเขารั้งแต่จะเป็นตัวกาลกินี ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะลุกขึ้นมาทำสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และตัดสินใจเด็ดขาดเพื่อประโยชน์แก่มนุษยชาติโดยญี่ปุ่นควรจะเริ่มต้นเป็นก้าวแรกท่านทาดาโมริโอชิมะผู้ยิ่งใหญ่จะใช้อำนาจเพื่อช่วยให้โลกก้าวไปข้างหน้าในทิศทางที่ดีขึ้นได้หรือไม่ผมหวังว่าท่านจะส่งข้อความนี้ไปยังนายกชินโซอาเบะ นี่คือคำตอบที่ผมได้หลังจากครุ่นคิดว่าจะทำอะไรเพื่อมนุษยชาติได้บ้าง ท่านอาดะโมริโอชิมะประธานสภาผู้แทนราษฎรจะใช้อำนาจเพื่อประโยชน์แด่ประเทศญี่ปุ่นและมวลมนุษยชาติได้หรือไม่โปรดใคร่ครวญอย่างถี่ถ้วน และเขานะคะก็ลงชื่อชาโตชิอุเอมมัสึเอาไว้นะคะ นอกเหนือไปจากนี้แล้วค่ะฆาตกรโหดรายนี้นะคะยังได้แนบแผนลงมือสังหารไว้อย่างละเอียดค่ะ โดยแผนของเขาที่ระบุส่งไปนั่นก็คือ ผมจะลงมือปฏิบัติการตอนกลางคืนซึ่งมีเจ้าหน้าที่น้อยเป้าหมายคือสถานดูแลคนพิการ2แห่งที่มีผู้พิการอาศัยอยู่มากเจ้าหน้าที่จะถูกมัดเพื่อไม่ให้เคลื่อนไหวและติดต่อกับบุคคลภายนอกการลงมือจะรวดเร็วและจะไม่ทำร้ายเจ้าหน้าที่เด็ดขาด หลังจากกำจัดคนพิการ260คนในทั้งสองแห่งแล้วผมจะมอบตัว ในปฏิบัติการครั้งนี้ผมมีข้อเรียกร้องบางประการ หลังถูกจับกุมโทษจำคุกของผมต้องไม่เกิน2ปีและโปรดปล่อยตัวผมสู่อิสรภาพหลังจากนั้นตัดสินโทษบนฐานที่สติไม่สมประกอบ และขอชื่อใหม่เป็นทากาชิอิกุโระในข้อมูลเอกสารทางราชการใบขับขี่และเอกสารในชีวิตประจำวัน นอกเหนือไปจากนี้นะคะคนร้ายก็ขอที่จะศัลยกรรมเปลี่ยนแปลงโฉมหน้ารวมไปถึงขอเงินช่วยเหลือ500ล้านเยน เขาลงท้ายด้วยนะคะว่าผมหวังว่าเงื่อนไขเหล่านี้จะเป็นไปตามข้อตกลง หากท่านตัดสินใจได้เมื่อไหร่ผมพร้อมจะลงมือได้ทุกเมื่อโปรดพิจารณาอย่างถี่ถ้วนเพื่อประโยชน์แก่ญี่ปุ่นและสันติภาพของโลก ผมหวังจากใจว่าจะได้หารือกับนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะ แม้จะทราบดีว่าท่านมีภารกิจยุ่งมากก็ตาม ลงชื่อเขานะคะนั่นก็คือชาโตชิอุเอมาสึ พนักงานสถานดูแลผู้พิการคานางาวะเกียวโตไค ซึ่งสุดท้ายแล้วค่ะก็ไม่ได้มีใครสนใจจดหมายฉบับนี้จนนำไปสู่การเกิดการฆาตกรรมหมู่เกิดขึ้นจริงๆค่ะ และสุดท้ายนะคะผู้ก่อเหตุอย่างนายชาโตชิอุเอมาสึนี้นะคะก็ได้ถูกควบคุมตัวนะคะเข้ารักษาที่โรงพยาบาลจิตเวช เขาได้รับการปล่อยตัวในเดือนมีนาคมเมื่อแพทย์นะคะมีการประเมินแล้วก็พบว่าเขาอาการดีขึ้น แต่สุดท้ายค่ะเขาก็ไปก่อเหตุสังหารโหดตามแผนการที่เขาระบุเอาไว้อยู่ดีนั่นเองค่ะนี่ก็คืออีกหนึ่งคดีฆาตกรรมนะคะที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นซึ่งบ้านเราเองค่ะก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้อย่างที่บอกค่ะว่าความบางทีนะคะความเครียดความกดดันเนี่ยมันก็ไปผลักดันให้คนคนหนึ่งกลายเป็นผู้ที่ก่อเหตุฆาตกรรมรุนแรงแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะหากคุณผู้ฟังท่านใดนะคะติดตามรับฟังแล้วค่ะผ่านเข้ามาฝนรบกวนทุกท่านนะคะกดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้ผลิตด้วยวันนี้หมดเวลาของรายการ10นาทีคดีดังแล้วค่ะกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ